วันที่ 4 กรกฎาคม จังหวัดบุรีรัมย์ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอโนนสุวรรณ จัดกิจกรรม วันเปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวทุเรียนน้ำแร่บุรีรัมย์ เพื่อสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนน้ำแร่ และประชาสัมพันธ์ส่งเสริมและเผยแพร่ผลผลิตทุเรียนคุณภาพ ซึ่งได้รับเกียรติจากนายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เดินทางมาเป็นประธานเปิดโดยมีนายเอกราชกฤตยพงศ์นายอำเภอโนนสุวรรณ ส่วนราชการอำเภอโนนสุวรรณผู้นำชุมชนและเกษตรกรในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ นายดำรงปลั่งกลางเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์รายงานวัตถุประสงค์การจัดงานวันเปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวทุเรียนน้ำแร่บุรีรัมย์มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรรวมถึงให้บุคคลทั่วไปที่อยากกินทุเรียนน้ำแร่บุรีรัมย์สามารถซื้อทุเรียนได้โดยตรงจากเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนจึงได้จัดกิจกรรม เปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวชมชิมช็อปทุเรียนน้ำแร่พร้อมเปิดสวนทุเรียนให้ผู้ร่วมงานได้เข้าชม เลือกชิมและเลือกซื้อทุเรียนจากเจ้าของสวนโดยตรงณสวนยายเทียนทุเรียนน้ำแร่บุรีรัมย์บ้านดอนสมบูรณ์หมู่ที่ 1 ตำบลดงอีจาน อำเภอโนนสุวรรณ โดยภายในงานดังกล่าวมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดบุรีรัมย์เกษตรอำเภอทั้ง 23 อำเภอ ส่วนราชการในพื้นที่ผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียง เดินทางมาร่วมงานวันเปิดฤดูกาลเก็บเกี่ยวทุเรียนน้ำแร่บุรีรัมย์ชมชิมช็อปทุเรียนน้ำแร่และผลผลิตทางการเกษตรจากเกษตรกรในพื้นที่ที่นำมาจำหน่ายในงานดังกล่าว วันที่ 5 กรกฎาคม นายดำรงปลั่งกลางเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในการประชุมการสัญจรกรรมการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรระดับจังหวัดบุรีรัมย์ ณ สวนยายเทียนทุเรียนน้ำแร่บุรีรัมย์บ้านดอนสมบูรณ์หมู่ที่ 1 ตำบลดงอีจาน อำเภอโนนสุวรรณ โดยมีนายณรงค์ศักดิ์อินยาพงศ์หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร นางสุปราณีระวังดีเกษตรอำเภอโนนสุวรรณ และนางธิดารัตน์สำเร็จรำนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการชี้แจงผลการขับเคลื่อนงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรระดับจังหวัดปี 2565 และแนวทางการขับเคลื่อนงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรระดับจังหวัดปี 2566 ให้แก่ประธานกรรมการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรระดับอำเภอทั้ง 23 อำเภอ เพื่อนำแนวทางการขับเคลื่อนงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรไปบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนและภาคีเครือข่าย เช่นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.แปลงใหญ่อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน อกม.และเกษตรกรรุ่นใหม่ อย่าง Smart Farmer วันที่ 6 กรกฎาคม นายมงคลกีรติสุนทรเวชเกษตรอำเภอบ้านกรวด พร้อมด้วยนางสาวสุวรรณาจิตแสวงนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และนางสาวสุการดานำรักนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ลงพื้นที่ตำบลจันทบเพชรและตำบลสายตะกูอำเภอบ้านกรวดเยี่ยมเยียนพร้อมให้คำแนะนำการจัดการศัตรูพืชแก่เกษตรกรผู้ปลูกแตงโมจำนวน 13 รายพื้นที่ปลูก 560 ไร่คาดการเก็บเกี่ยวผลผลิตจะออกสู่ตลาดต้นเดือนสิงหาคม วันที่ 7 กรกฎาคมนายถนอมศักดิ์พันคูณรักษาการหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืช นายเฉลิมพลบุตรศรีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ และคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอห้วยราช ลงพื้นที่ติดตามพื้นที่ประสบปัญหาโรคไม่ข้าว ณ แปลงนาเกษตรกรหมู่ที่ 8 ตำบลสามแวง อำเภอห้วยราช โดยมีผู้นำชุมชนและเกษตรกรให้การต้อนรับพร้อมแจ้งลักษณะอาการของโรคใบไหม้ที่เกษตรกรประสบปัญหา จากการสังเกตพบว่ามีลักษณะที่ใบจะพบจุดช้ำน้ำในระยะแรกเริ่มต่อมาจะพบแผลเป็นจุดสีน้ำตาลคล้ายรูปตาตรงกลางแผลมีสีเทาแผลขนาดต่างๆกัน จุดแผลจะขยายติดต่อลุกลามได้ทั่วบริเวณใบ จากนั้นได้เดินทางไปพบปะเกษตรกรที่ศาลากลางหมู่บ้านโดยได้ชี้แจงแนวทางการป้องกันกำจัดโรคใบไหม้ซึ่งกำชับให้เกษตรกรอย่าตกกล้าหรือหว่านข้าวในนาหว่านหนาแน่นเกินไป โดยเฉพาะในแปลงกล้าควรแบ่งแปลงให้มีการถ่ายเทอากาศดีและอย่าใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงเกินไป และใช้ไตรโคเดอร์มาฉีดพ่นเพื่อป้องกันหรือหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรค วันที่ 13 กรกฎาคม จังหวัดบุรีรัมย์จัดกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว จังหวัดบุรีรัมย์โดยมีนายจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจจังหวัดอำเภอร่วมออกให้บริการประชาชนพร้อมทั้งมอบยาพระราชทานชุดอุปโภคบริโภคณโรงเรียนบ้านม่วงงามหมู่ 7 ตำบลดงอีจานอำเภอโนนสุวรรณนางสาวนิกรสมมุ่งผู้แทนเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยนางสุปราณีระวังดีเกษตรอำเภอโนนสุวรรณร่วมกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ซึ่งมีประชาชนในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงเข้ารับบริการจากหน่วยแพทย์หน่วยงานราชการต่างๆเป็นจำนวนมาก วันที่ 17 กรกฎาคมนางสาวนิกรสมมุ่งหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศและนายไพศาลเชษฐ์สิงห์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการลงพื้นที่ติดตามการขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 2566 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอนางรองและอำเภอปะคำโดยมีเกษตรอำเภอและคณะเจ้าหน้าที่รายงานผลการขึ้นและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรพร้อมทั้งกำชับให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลหลักฐานที่เกษตรกรนำมาประกอบการขึ้นและปรับปรุงให้มีความถูกต้องครบถ้วนและเร่งรัดให้ดำเนินการบันทึกข้อมูลให้แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนด วันที่ 18 กรกฎาคมนายดำรงปลั่งกลางเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์นายเฉลิมพลกุประดิษฐ์รักษาการหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรนายบุญส่งปุลันรำเกษตรอำเภอพลับพลาชัยนายสมบัติแคนสิงห์เกษตรอำเภอลำปลายมาศร่วมลงพื้นที่สำรวจและประชุมเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาซึ่งมีหมายกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์และศรีสะเกษระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 สิงหาคม 2566 โดยเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการดำเนินกิจกรรมต่างๆตามโครงการทหารพันดีณสวนผักนายเดชสิทธิ์โสประโคนอดีตพลทหารปฏิบัติงานโครงการทหารพันดีมทบ 26 ตำบลสะเดาอำเภอพลับพลาชัยและโครงการทหารพันดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยโรงเรียนบ้านหนองม่วงตำบลทะเมนชัยอำเภอลำปลายมาศจากนั้นได้ประชุมกับส่วนราชการในพื้นที่ณห้องประชุมมณฑลทหารบกที่ 26 อำเภอเมืองบุรีรัมย์เพื่อเตรียมการรับเสด็จให้สมพระเกียรติและเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันที่ 20 กรกฎาคม นายณรงค์ศักดิ์อินยาพงศ์หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร นางสาวชนาการลำเหลือนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนายสุทธิพงษ์หุ้มไทยสงฆ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ครูประธานและสมาชิกยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านคลองโป่งร่วมงานชุมนุมยุวเกษตรกรและที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกรระดับประเทศประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 กรกฎาคม 2566 ณ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก โดยภายในงานมีกิจกรรมแบ่งกลุ่มจัดกิจกรรมนันทนาการศึกษาดูงานฐานเรียนรู้การเกษตรตรงการทหารพันดีสัมมนาเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นิทรรศการ วันที่ 25 กรกฎาคม นายสิงหชัยผ่องบุรุษรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายดำรงปลั่งกลางเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการ ซึ่งมีนายโชคชัยสว่างรัตน์นายอำเภอชำนิหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนร่วมให้การต้อนรับภายในงานมีกิจกรรมลงนามถวายพระพรชัยมงคลนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การให้บริการคลินิกเกษตรของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่การจัดแสดงและจำหน่ายผลผลิตผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนของอำเภอชำนิ วันที่ 28 กรกฎาคม นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยนายดำรงปลั่งกลางเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์หัวหน้ากลุ่มฝ่ายและคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ลานด้านหน้าสนามช้างอารีนาจากนั้นเวลา 18 นาฬิการ่วมพิธีวางพานพุ่มเงินพุ่มทองถวายราชสักการะกล่าวคำถวายราชสดุดีและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการยังประโยชน์ต่อประเทศชาติและพสกนิกรชาวไทย